โอเคครับก็ อันนี้เลิกงานกลับมานะครับผมก็ทำการ ใส่ชาร์ปแล้วนะครับ ใส่ชาร์ปแล้วก็แหวนลูกสูบใหม่ บูทก็ไปสั่งทำใหม่นะครับ ที่ร้านช่างไพฑูรย์นะครับให้ ทำบูทก้านสูบให้ใหม่นะครับ อัดแน่น กำลังดี เดี๋ยวจะทำการ ใส่ลูกสูบเลยนะครับคืนนี้แล้วก็ พรุ่งนี้ก็ทยอยทำให้เสร็จพรุ่งนี้นะครับ ตอนใส่อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้เพราะว่า ขาตั้งกล้องนี้หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนละ เก็บไว้ไหนจำไม่ได้ โอเคครับการจับปากแหวนนะครับผมก็จะใส่ลูกสูบไปแค่นี้นะครับ แล้วก็จับปากแหวนก่อนนะครับแหวนที่4นะครับจะตรงกับ เสานี้นะครับ เสา ด้านนี้4แหวนที่3ตรงกับเสานี้ ปากแหวนนะครับตรงกับเสานี้ แหวนที่2ตรงกับเสานี้ แหวนที่1ตรงกับเสานี้ โดยปากแหวนนะครับห้ามให้ตรงกับเขาเรียกว่าอะไร กระดองลูกสูบหรือตรงสลักก้านสูบนะครับต้องทะแยงนะครับ ก็ดูเสานี้เป็นหลักนะครับนี่ครับ แหวนนี้ปากแหวนนะครับเสาที่4แหวนตัวที่4 3 2แล้วก็ตัวที่1ตรงกับเสานี้ นี่นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็ชโลมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เอาลารัดแหวนมารัด ค่อยๆด้ามค้อนนะครับที่เป็นไม้หรือยางครับค่อยๆดันเข้าไป โอเคครับ นี่นะครับผมทำการใส่ลูกสูบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็จะใส่ประกับก้านสูบนะครับ ต้องตัวเลขนะครับหันขึ้นด้านบนนะครับ มือสั่นนะ ไม่มีขาตั้งกล้องครับพอดี หาไม่เจอครับก็เลย ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมใส่ลูกสูบเสร็จแล้วก็ อาจจะพักกินข้าวครับแล้วค่อยทำมาทำต่อตอนนี้หิวข้าวมากเลย โอเคครับขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการใส่ลูกสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก้านสูบผมก็ใช้ประแจปอนนะครับขัน แจปอน ก็ประมาณ 37 นิวตันเมตรถึง 41 นิวตันเมตรนะครับ ขันประกับก้านสูบ ส่วน เรือนเพลาข้อเหวี่ยงนี่ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 28 นิวตันเมตร นะครับ แต่เกิดช่างมืออาชีพก็คงใช้แรงมือครับจนขันจนชินแล้วใช้ความรู้สึกเอา ส่วนผมก็ ยังไม่ชินนะครับก็เลยต้องใช้ประแจปอน พอดีผมมีประแจปอนไว้สำหรับบำรุงรักษามอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้ใช้ โอเคครับ เวลาขันก็นะครับขันไปหมุนไปนะครับ ขันไปต้องหมุนไป บนล่างบนล่างสลับกันนะครับ ตามที่ อาจารย์ผมได้สอนไว้นะครับ อย่างนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบเฟือง balance กันนะครับ สองตัวนี้ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมประกอบเฟืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่ครับเฟือง balancer นะครับ ตัวบนครับ mark 1จุดนะครับ ตรงกับตัวเฟือง balancer mark 2จุดนะครับ นี่ ตัวล่างก็จะมีอีกด้านหนึ่งจะมีเฟือง ตรงเฟือง balancer ครับจะมี mark อีก1จุดนะครับ ต้องตรงกับ mark 2จุดของเฟืองสะพานนะครับ ส่วนเฟืองสะพานนะครับ ตรงที่มี mark 1จุดนะครับ ต้องตรงกับ mark 2จุดของเฟืองตุ้มเหวี่ยงกวนานะครับ ส่วนเฟือง ไอ เพลาข้อเหวี่ยงครับอยู่ด้านในครับ มันก็จะมี mark นะครับ ตรงกับเฟืองเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับ ต้องตรงกัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ เช็คทุกตัว